เลิกคิ้วขึ้นจนรู้สึกหน้าผากหย่อนเกร็งเต็มที่ แล้วค่อยค่อยคลายออก อ้าปากให้กว้างที่สุดค้างไว้ ค่อยค่อยคลายจนหุบเหมือนเดิม เม้มริมฝีปากให้แน่นค้างไว้ แล้วค่อยค่อยคลาย แลบลิ้นออกให้ยาวที่สุด คาย ค่อยหดลิ้นเข้าปาก เอนศีรษะไปข้างหน้าจนคางชิดอก คายกลับมาท่าเดิม เอนศีรษะไปข้างหลัง คายกลับมาท่าเดิม หันศีรษะไปทางซ้าย คลายกลับมาท่าเดิม หันศีรษะไปทางขวา คลายกลับมาท่าเดิม ยกไหล่ข้างซ้ายให้สูง คลายกลับมาท่าเดิม เปลี่ยนมาไหล่ขวาทำเหมือนกัน คลายกลับมาท่าเดิม ดันไหล่ทั้งสองไปข้างหลัง คลายกลับมาท่าเดิม ดันไหล่ทั้งสองไปข้างหน้า คลายกลับมาท่าเดิม งอข้อศอกซ้ายเหมือนเบ่งกล้าม คลายกลับมาเปลี่ยนมาทางด้านขวา คลาย เหยียดข้อศอกซ้ายจนแขนเหยียดตรง คลาย เปลี่ยนมาข้างขวา คลาย กำมือซ้ายให้แน่น คลาย เปลี่ยนเป็นมือขวา คลาย เหยียดนิ้วของมือข้างซ้าย แยกนิ้วจากกันให้มากที่สุด คลาย เปลี่ยนเป็นนิ้วมือขวา คลาย เกร็งกล้ามเนื้อหลังจนหลังแอ่นที่สุด คลายกลับมาท่าเดิม เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง จนเกร็งแข็งมากที่สุด คลาย ยกขาขึ้นจากพื้น งอเข่าเล็กน้อยจนต้นขาใกล้หน้าอกที่สุด คลาย เปลี่ยนเป็นข้างขวา คลาย งอเข่าให้แน่นที่สุด คลาย เปลี่ยนมาด้านขวา คลาย กระดกปลายเท้าขึ้นข้างบน เปลี่ยนมาทางขวา คลาย เหยียดปลายเท้า คลาย สลับด้านขวา คลาย